สวัสดีครับแอดมินช่องเล่าเรื่องผี พี่ตุ้ยติดมันและคุณผู้ฟังทุกท่านครับ ผมชื่อต่อนะครับ เป็นคนจังหวัดเพชรบูรณ์ และเรื่องที่ผมได้ส่งมาเล่านี้ ก็เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้น เมื่อตอนที่ผมได้ไปปฏิบัติธรรมที่วัดแห่งหนึ่ง ในจังหวัดบ้านเกิดของผม ตอนนั้นผมอายุ 29 ปี ซึ่งใครๆก็บอกว่าเป็นช่วงชีวิตที่อยู่ในช่วงขาขึ้น หน้าที่การงานจะไปได้สวย จนถึงเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งใหม่เลยก็มี บางคนก็ว่ากันว่าจะมีครอบครัว หรือมีบ้านมีรถ ซึ่งดังที่กล่าวมานั้น ตรงกันข้ามกับชีวิตของผมทั้งหมด ผมเพิ่งตกงานครั้งแรก ตอนอายุย่างเข้า 30 ปี ส่วนคนที่คบหาดูใจกันมาเกือบปี อยู่ๆก็มาห่างเหินกันไป จนกลายเป็นแค่คนรู้จักคนหนึ่งไปเสียแล้ว ผมเคว้งคว้างอยู่ในกรุงเทพเกือบ1 เดือน โดยไม่รู้ว่าจะเอายังไงกับชีวิต ถึงแม้ว่าหลังจากตกงาน ผมได้ไปสมัครงานไว้หลายที่ แต่ก็ไม่มีที่ไหนโทรกลับมาเลยครับ ผมคิดเล่นๆในทางบวก ว่าที่เขายังไม่โทรมา เพราะอาจจะยังไม่ได้เติมตังโทรศัพท์ก็ได้มั้ง แต่สุดท้ายผมรอมาจนถึง1 เดือน ก็ไม่มีใครติดต่อมาจริงๆผมเลยตัดสินใจกลับไปตั้งหลักที่บ้านต่างจังหวัดก่อน เพราะถ้าอยู่บ้าน ถึงเราจะไม่มีเงินก็อยู่ได้ พืชผักที่ขึ้นตามรั้วบ้านก็มีเยอะถมเถ ไหนจะพวกกุ้งหอยปูปลาตามห้วยหนองคลองบึงอีก สิ่งเหล่านี้ไม่ต้องใช้เงินซื้อ วันไหนอยากกินก็ไปหาเอาเองได้ พอตัดสินใจได้แล้ว ผมจึงเดินทางกลับบ้านเกิดครับ ทันทีที่มาถึงบ้าน พ่อกับแม่ก็ออกมาต้อนรับอย่างอบอุ่น และเย็นวันนั้น เราก็ได้นั่งล้อมวงกินข้าวกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตาสามพ่อแม่ลูก มันทำให้ผมรู้สึกว่ามีความสุขจนหายเหนื่อยจากความอ่อนล้า ที่เข้าไปทำงานในเมืองกรุงมาหลายปี จนบางครั้งก็นึกขอบคุณบริษัทอยู่บ้างเหมือนกัน ที่ให้ผมออกจากงาน จนทำให้ผมได้มีเวลามาอยู่กับพ่อแม่ ผมได้เล่าเรื่องที่ผมตกงานให้พ่อกับแม่ฟังครับ แล้วแม่ก็พูดขึ้น ไหนๆเองก็มีเวลาว่างแล้ว ช่วงนี้ก็ไปปฏิบัติธรรมเสียหน่อยดีไหม เพื่อบุญกุศลจากการปฏิบัติธรรม มันจะหนุนนำชีวิตของเองให้ดีขึ้น อีกไม่กี่วันนี้ ทางวัดของหมู่บ้านเราก็จะจัดค่ายปฏิบัติธรรมประจำปี ปีนี้ให้เองไปแทนพ่อกับแม่แล้วกัน ผมเองก็ชั่งใจอยู่นาน ว่าจะไปปฏิบัติธรรมตามที่พ่อกับแม่แนะนำดีไหม เพราะผมก็ไม่เคยทำเหมือนกัน คิดว่าถ้าให้ไปนั่งสมาธิและเดินจงกรมทั้งวัน คงจะไม่ไหว แต่พอมาคิดดูอีกที ด้วยชีวิตที่อยู่ในช่วงขาลงแบบนี้ สร้างกุศลความดีไว้ก็ดีเหมือนกัน อีกอย่างถ้าไม่ทำตอนนี้ วันข้างหน้าอาจไม่มีโอกาสแล้วก็ได้ จากนั้นผมจึงตัดสินใจไปปฏิบัติธรรมครับ พอถึงวันปฏิบัติธรรมประจำปี พ่อกับแม่ก็ได้มาส่งผมที่วัด เป็นวัดที่อยู่ในป่า ซึ่งผมเคยไปตอนเด็กๆ สภาพแวดล้อมต่างๆภายในวัดจนถึงตอนนี้ ก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรไปมาก พอเข้าไปทางหน้าวัด ก็จะมีศาลาไม้เก่าๆหลังหนึ่ง เป็นทั้งที่ทำศาสนพิธีและที่ปฏิบัติธรรม ส่วนข้างๆศาลาจะเป็นป่าต้นยาง ที่เรียงกันเป็นทิวแถว และมีเต็นท์ตั้งอยู่ ช่องตรงกลางเป็นที่พักของผู้มาปฏิบัติธรรม มีกุฏิพระภายในบริเวณวัดอยู่ 2-3 หลัง พ่อกับแม่บอกกับผม ว่าให้ตั้งใจทำตั้งใจปฏิบัติ เพราะบุญกุศลจากการปฏิบัติธรรมนั้นใหญ่หลวงนัก จากนั้นก็พากันกลับไป ส่วนผมก็ไปต่อคิวเพื่อรับชุดขาว ที่เอาไว้ใส่สำหรับปฏิบัติตลอด2 คืน 3 วันนี้ ระหว่างที่ยืนต่อคิวอยู่นั้น ผมสังเกตได้ว่าคนส่วนใหญ่เกือบทั้งหมด จะเป็นผู้สูงอายุ ก็อย่างว่านั่นแหละครับ วัยรุ่นส่วนใหญ่เขาคงไม่อยากมาทำอะไรแบบนี้กันหรอก พอถึงคิวผมไปรับ อยู่ๆพระอาจารย์ที่ยื่นชุดมาให้ก็ถามผม เพิ่งมาครั้งแรกเหรอโยม อาตมาไม่คุ้นหน้าคุ้นตาเลย ครับผม เพิ่งมาครั้งแรกครับ พระอาจารย์นิ่งไปสักพักแล้วพูดต่อ ถ้าอย่างนั้น พระอาจารย์ขอเตือนก่อนเลยนะ ว่าตลอดช่วงเวลาที่ปฏิบัติธรรมนี้ หากพบเห็นอะไรแปลกๆ ก็อย่าได้ตื่นตระหนกตกใจล่ะ ให้พยายามตั้งสติไว้ แล้วถ้าเป็นไปได้ ก็อย่าหนีออกไปกลางคัน มันจะไม่ดี ผมเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกันครับ ว่าพระอาจารย์พูดถึงอะไรในตอนนั้น ก็เลยไม่ได้คิดมาก แล้วรับเอาชุดและเอาของไปเก็บที่เต็นท์ ในการเข้าค่ายครั้งนี้ ช่วงเช้าของวันแรกจะเป็นการอธิบายถึงหลักการและทฤษฎีของการเจริญสมาธิ พอถึงช่วงบ่ายจึงเข้าสู่การปฏิบัติ แต่พอตอนกลางคืน ก็จะมีพระอาจารย์มาเทศน์ธรรมะให้ฟัง ซึ่งตลอดทั้งวันนั้น ผมก็สังเกตได้ ว่าทั้งที่อยู่กันเกือบ30คน แต่ทำไมเหมือนผมรู้สึกว่าอยู่คนเดียว เพราะทุกๆคนต่างมีสีหน้าอาการที่นิ่งเงียบไม่พูดจากันสักคน คล้ายกับพวกเขาไม่มีความรู้สึก บางครั้งที่ผมพยายามคุยด้วยแต่ก็ดูทุกคนจะนิ่งเฉย ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นครับ แล้วก็มาถึงตอนพักผ่อนในช่วงกลางคืนที่ทุกคนเข้านอนกันหมดแล้ว แต่ผมยังนอนไม่หลับ เนื่องจากยังไม่คุ้นสถานที่ ระหว่างนั้น อยู่ๆผมก็ได้ยินเสียงคุยกันดังระงมไปทั่ว ทำให้ผมแปลกใจเป็นอย่างมาก ทั้งๆที่ตอนกลางวัน ทุกคนยังเงียบไม่ค่อยพูดจากันอยู่เลย แต่ผมก็คิดนะครับ ว่าสงสัยพวกเขาคงจะอึดอัดที่ไม่ได้คุยตอนกลางวันละมั้ง ช่างมันเถอะ และผมก็นอนคิดอะไรเพลินๆจนผล็อยหลับไป พอถึงวันที่สอง พระอาจารย์ก็นำปฏิบัติธรรมเหมือนอย่างเคย ซึ่งก็เริ่มกันตั้งแต่ข้าวต้มมื้อเช้ายังไม่ทันย่อย ลากยาวจนถึงช่วงเย็น จนผมเพิ่งมารู้ครับ ว่าการปฏิบัติธรรมที่เราเห็นเขานั่งนั่งเดินเดิน ดูเหมือนจะสบายนั้น จริงๆมันก็รู้สึกเมื่อยล้ามากอยู่เหมือนกัน พอถึงเวลาปฏิบัติในช่วงค่ำ ทุกคนก็มาพร้อมกันที่ศาลา และพระอาจารย์ก็นำเริ่มการเดินจงกรม ในขณะที่เรากำลังเดินจงกรมอยู่นั้น อยู่ๆผมก็ได้ยินเสียงโหยหวนดังขึ้นจากทางหลังศาลา ซึ่งคล้ายกับเสียงเปรตที่ผมเคยได้ยินในละครมากๆผมมองซ้ายมองขวาด้วยอาการลอกแลก แต่ก็เห็นทุกคนเดินจงกรมกันนิ่งๆอย่างปกติ ไม่มีท่าทีตกใจแต่อย่างใด จนผมนึกถึงคำของพระอาจารย์ขึ้นมาได้ ว่าเวลาที่เจออะไรแปลกๆก็อย่าตกใจให้ตั้งสติไว้ ผมจึงพยายามกำหนดสติ ไปที่ทุกๆย่างก้าวของเท้า แต่เสียงนั้นก็ยังร้องโหยหวนไม่หยุด จนผมต้องหลับตาลง และค่อยๆเดินไปข้างหน้าเพราะกลัวว่าจะเห็นอะไรเข้า แต่พอเดินต่อไปสักพัก เสียงโหยหวนนั่นก็หายไป ผมรู้สึกโล่งใจขึ้นมา คิดว่าจะเจอผีเปรตเข้าซะแล้ว แต่เพียงแค่อึดใจเดียวหลังจากนั้น ผมก็เดินไปชนเข้ากับคนข้างหน้า จนผมสะดุ้งลืมตาขึ้นดู ก็เห็นว่าเป็นยายแก่คนหนึ่ง ผมบ่นพึมพำเบาๆว่าขอโทษครับ แล้วอยู่ๆยายแก่คนนั้น ก็ทำอะไรที่มันผิดมนุษย์มนาต่อหน้าผม คือแกค่อยๆหมุนหัวมามองที่ผม ทั้งที่ตัวยังเดินไปข้างหน้า แล้วแกก็ยิ้มให้ผมครับ เท่านั้นแหละครับ ผมช็อกจนแทบเสียสติ แขนขาอ่อนแรงจนล้มทั้งยืนทันที แล้วพระอาจารย์ก็มาช่วยอุ้มผม พาไปนั่งพัก ตั้งสติไว้โยม หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ ผมค่อยๆผ่อนลมหายใจเข้าออกช้าๆ จากนั้นจึงสงบสติอารมณ์ลงได้ แล้วพระอาจารย์ก็ถามผม ไปเห็นอะไรเข้าล่ะ พระอาจารย์บอกแล้วใช่ไหม ว่าให้ตั้งสติไว้ ผมมองไปรอบๆศาลาอีกครั้ง แต่ก็ไม่เจอยายแก่ที่ผมเห็นเมื่อกี้แล้ว ที่แปลกก็คือทุกคนยังคงเดินจงกรมกันอย่างปกติ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผมจึงพูดกับพระอาจารย์ไปด้วยความแปลกใจ ผมเจอผีหลอกครับพระอาจารย์ แต่ทำไมตอนที่ล้มลง ไม่เห็นมีใครตกใจอะไรกันเลยครับ ถ้าเป็นคนธรรมดาก็คงจะตกใจกันอยู่หรอก แต่นี่พวกเขาเป็นนักปฏิบัติธรรม มีสติแน่วแน่ จึงไม่รู้สึกตกใจอะไรง่ายๆยังไงเล่า แต่ พระอาจารย์ครับ ผมไม่กล้าอยู่ที่นี่แล้ว ขอผมกลับตอนนี้เลยได้ไหมครับ ถ้าโยมอยากกลับ พระอาจารย์ก็ไม่ได้ห้าม แต่ดึกป่านนี้ โยมจะกลับยังไง ทนอยู่ที่นี่อีกสักคืนก่อนดีกว่า พรุ่งนี้เช้าก็ได้กลับแล้ว จากนั้นผมจึงจำใจอยู่ต่ออีกคืน พอหลังจากนั้นก็ถึงเวลาเลิกปฏิบัติ และทุกๆคนก็แยกย้ายกันเข้าเต็นท์ของใครของมัน ถึงคืนนั้นจะเป็นคืนสุดท้ายแล้ว แต่ผมก็ยังนอนไม่หลับครับ พอดึกดื่นเข้า ผมก็ได้ยินเสียงคนคุยกันดังระงมขึ้นอีกครั้ง จนผมคิดในใจว่ามันใช่เวลามาคุยกันไหมในตอนนี้ เมื่อคิดได้อย่างนั้น ผมก็เปิดเต็นท์ออกมาข้างนอก เพื่อจะออกมาดู แต่พอผมพ้นประตูเต็นท์ออกมาเท่านั้นแหละครับ ทุกๆอย่างกลับเงียบกริบลงทันที คล้ายกับว่ามีคนมาเตะปลั๊กลำโพงหลุดยังไงอย่างนั้น ไม่มีแม้แต่เสียงแมลงหรือเสียงลมพัดใดๆ บรรยากาศโดยรอบก็ให้ความรู้สึกเหมือนกับป่าช้า มันจะเป็นไปได้ยังไง ทั้งๆที่เมื่อกี้ ผมยังได้ยินพวกเขาคุยกันอยู่เลย หรือว่าจริงๆแล้ว มันไม่ใช่เสียงของพวกเขาตั้งแต่แรก ผมคิดและอึ้งไปสักพัก และผมก็ได้ยินเสียงพระอาจารย์เรียกดังมาจากทางป่าต้นยาง โยมต่อ โยมต่อ เดินมาหาพระอาจารย์หน่อย ผมหันมองไปทางนั้น ก็เห็นเงาคนดำๆแวบหายไปที่ป่าต้นยางข้างหน้า ผมจึงเดินตรงไปทางนั้น แต่แล้วในระหว่างที่กำลังเดิน ก็มีตาแก่ๆคนหนึ่งโผล่หน้าออกมานอกเต็นท์แล้วทักผมขึ้น เอ็งจะไปไหนไอ้หนุ่ม ผมกำลังจะไปหาพระอาจารย์ครับ ไม่มีพระอาจารย์ที่ไหนทั้งนั้นแหละ รีบกลับเข้าเต็นท์ไปเดี๋ยวนี้ แต่ผมเห็นจริงๆนะครับตา บอกว่าให้รีบกลับเข้าเต็นท์ไป ไม่เข้าใจหรือไง มันกำลังมาแล้ว ผมเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกันครับ ว่าตาหมายถึงอะไร แต่ก็ไม่อยากเถียงกับแก เลยบอกแกไปว่าครับครับ กลับก็กลับ จากนั้นตาแกก็แวบหน้าหายเข้าไปในเต็นท์ทันที ส่วนผมก็เดินกลับเข้าเต็นท์ไปอย่างงงๆพอผมกลับเข้าไปนอนในเต็นท์ สักพักก็ได้ยินเสียงพระอาจารย์เรียกชื่อผมอีกครั้งใกล้ๆ โยมต่อ โยมอยู่ที่ไหน ออกมาหาพระอาจารย์หน่อย จังหวะที่ได้ยินเสียงพระอาจารย์เรียก และได้ยินเสียงฝีเท้าเดินเข้ามาใกล้ๆกับเต็นท์ ผมจึงรีบลุกไปเปิดประตูเต็นท์เพื่อจะออกไปหาพระอาจารย์ครับ แต่แล้วผมก็ต้องชะงัก เมื่อผมเห็นเงาพระอาจารย์ที่สะท้อนมาที่เต็นท์มันไม่มีเงาหัว เท่านั้นแหละครับ ผมรีบรูดซิปปิดประตูเต็นท์แล้วมุดเข้าไปนอนสั่นอยู่ใต้ผ้าห่มทันที โยมต่อ ออกมาหาพระอาจารย์หน่อย เสียงพระอาจารย์ยังคงเรียกชื่อผม ตอนนั้นผมกลัวมากจนทำอะไรไม่ถูกเลยครับ นึกถึงหน้าพ่อกับแม่ และสวดมนต์แบบผิดๆถูกๆไปด้วยเพราะความตื่นเต้น เพียงแค่อึดใจเดียว เสียงเรียกของพระอาจารย์ก็หายไป แล้วทุกอย่างก็กลับมาเงียบเหมือนเดิม มันเงียบซะจนผมได้ยินเสียงหอบหายใจ และเสียงหัวใจของผมเต้นตึกตักตึกตัก ทว่าอยู่ๆก็มีเสียงเหมือนคนกำลังรูดซิปประตูเต็นท์ดังขึ้น ผมตกใจรีบขดขาทันที และผมก็รู้สึกว่ามีมือล้วงเข้ามาในผ้าห่มช้าๆ และคว้าหมับเข้าที่ข้อเท้าผม โยมต่อ ผมถึงกับสะดุ้งตัวโยนขึ้นทันที และรู้สึกว่ามันช่างเย็นเฉียบเหลือเกิน ผมร้องเอะอะขึ้นว่าโดนผีหลอก จนคุณตาคุณยายข้างเต็นท์ ต่างพากันออกมาดูผม เช้าวันที่3ซึ่งเป็นวันสุดท้ายนั้น ทุกคนต่างก็พากันเก็บข้าวของกลับ ส่วนตัวผมเอง พอพ่อกับแม่มารับ ก็รีบขนของขึ้นรถ และบอกให้พ่อรีบขับรถกลับบ้านทันที โดยที่ไม่ได้ลาพระอาจารย์เลยสักคำ ระหว่างทางกลับบ้านนั้น ผมได้เล่าเรื่องทั้งหมดให้พ่อกับแม่ฟัง แล้วพ่อก็เล่าประวัติของวัดนั้นให้ฟังครับ ลูกรู้ไหม ที่วัดนั่นน่ะ คนเฒ่าคนแก่เขาพูดกัน ว่าเมื่อก่อนเป็นป่าช้าเก่า พอดีเจ้าอาวาสองค์ก่อนเดินธุดงค์ผ่านมา และปักกลดปฏิบัติธรรมอยู่ที่นั่น ชาวบ้านเกิดเลื่อมใส จึงช่วยกันสร้างศาลาถวาย แล้วสร้างกุฏิสร้างห้องน้ำตามมา จนกลายเป็นวัดนั่นแหละ ส่วนศพคนตายทั้งหลาย ชาวบ้านก็ย้ายไปเผาที่อื่นแทน แล้วแม่ของผมก็พูดเสริมขึ้นอีกครับ ทุกๆปี ที่มีคนไปปฏิบัติธรรมที่วัดนั้น พวกวิญญาณที่สถิตอยู่ ก็จะออกมาขอส่วนบุญ แต่ก็มีวิญญาณบางตนเหมือนกันนะ ที่ออกมารบกวนผู้ปฏิบัติธรรมอยู่บ้าง ก็อย่างที่ลูกโดนหลอกนั่นแหละ จริงๆไม่ใช่พระอาจารย์หรอก มันก็คือวิญญาณตนใดตนหนึ่งนั่นเอง พอผมได้รู้ประวัติของวัดนั้นแล้ว จากนั้น ผมก็ไม่กล้าไปปฏิบัติธรรมที่นั่นอีกเลย เพียงแต่ไปทำบุญในทุกๆวันพระครับ และสิ่งที่ผมเปลี่ยนไป หลังจากการไปปฏิบัติธรรมครั้งนั้น คือผมรู้สึกว่าตัวเองมีสติ ทำอะไรก็ระมัดระวังมากขึ้น และไม่ขี้หลงขี้ลืมเหมือนเมื่อก่อน จนตอนนี้ผมเริ่มหันมาสนใจในการทำสมาธิมากขึ้นครับ